ขอตั้งสัตย์ปณิธานขานคำมั่น ไม่แปรผันแม้ชีวันจะสลาย จะมั่นคงดำรงศาสตร์มิเสื่อมคลาย เพียรมุ่งหมายฝึกฝนตนเป็นคนดี จะนับถือพระไตรรัตน์อย่างแน่วแน่ ไม่ปรวนแปรอย่างเที่ยงแท้ในศักดิ์ศรี หากมีใครไปกระทำเพื่อย่ำยี จะหลีกหนีไม่พลีใจไปศรัทธา จะคงมั่นซื่อตรงองค์พุทธะ พุทธัสสะหัสสมิทาโสวะ ลูกขอย้ำมุ่งขจัดความหลับใหลใจมืดดำ จะน้อมนำไปทานศีลภาวนา มาเข้าวัดคุณธรรมเพื่อย้ำจิต น้อมชีวิตยกจิตให้ไกลตัณหา สิ่งใดผิดขอปรับปรุงด้วยศรัทธา เพิ่มคุณค่าให้เลิศกว่าคำว่าคน จากวันนี้มีชื่อว่าพุทธบุตร พร้อมเร่งรุดตั้งใจไปฝึกฝน แม้หมู่มารจะรุกรานพรานผจญ จะสู้ทนให้ปวงชนเห็นผลดี สุดท้ายนี้ลูกขอย้ำในคำมั่น จะบากบั่นหมั่นเพียรไปไม่ถลำ แม้ศกทุกข์เจียนตายไม่ทิ้งธรรม รักษานามพุทธบุตรสุดชีพเอย อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปะฏิปันโนภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆังนะมามิ กราบ